เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบบบัตนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank กับการรีวิวสกินใหม่ Project Ice Celica นั่นเองนะครับ เป็นสกิน Valor Pass ซีซั่นนี้นะ ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับผม ช่วงนี้นี่ลงคลิป ROV น้อยมากนะครับ เพราะว่าไปติดเกมโปเกมอน Unite นะครับ เล่นจน rank สูงสุดไปเลย แล้วก็ตอนนี้เริ่มมีไฟกลับมาเล่น ROV นะครับ เกมนี้ก็เล่นเป็นทารอนดาบคิสลิงสติงมอร์นิ่งนะครับผม เพราะว่าตัวหนาเยอะนะฝั่งตรงข้าม พลังแฝงเป็นรวยเร็วนะครับ
And I'll protect
เพราะว่าเซริก้าเนี่ยเอาตรงๆไม่ใช่ carry ที่แบบเก่งอะไรมากนะครับ ไม่มี Valor Pass ซีซั่นไหนที่มีท่า warp เลยนะครับ <laughs> นี่เปิดมาตั้งหลายปี 7 ปีแล้วใช่ไหม แจกดีๆหน่อย GM ให้มันมีท่า warp สักซีซั่นนี่สู้ไหมสู้ไหม สู้ไหมต้นเกมสู้ได้นะเซริก้านะครับ ถ้าปาท่า2โดนเราก็ได้เกาะแล้วเราก็แลกไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เสียเชิงครับอันนี้ ไม่น่าเลย ตั้งแต่ patch ใหม่มานี่ผมกลัว UA มากกว่าเคนนะครับผม <laughs> คือเคนนี่แก้ได้แบบไม่ยากเท่าไหร่นะ แต่เจอ UA เนี่ยแม่งแรงมากนะครับ ยิงไป ยิงไป มันยิงไม่ตายครับผม มันอึดมาก โอเค เคนตาย ต้นเกมเรายังยิงช้าอยู่นะครับ กลัวเคนมา <laughs> อิลูเมียมา เกมนี้นี่ roam เราเป็นมาลอดใช่ไหม นึกว่ามาลอดอยู่ offlane
Has been defeated.
<laughs> ยังไม่โผล่มาเลยผมเลย เขาเรียกว่า carry solo rank ก็ต้องดิ้นรนกันต่อไปครับผม
Been defeated.
ไม่ได้มี roam มาคอยเลี้ยงนะครับ ดิ้นรนกันไปครับผมหาตังค์ครับ <laughs> ฟาร์มไปเรื่อยๆเซริก้านี่อย่างน้อยต้อง3ชิ้นนะสำหรับผมนะครับ ถึงจะแบบว่าเก่ง คือ2ชิ้นเนี่ยมีทารอนกับดาบคีเนี่ยมันก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะครับ ตั้งป้อมเดี๋ยวนี้ก็โดนล้วงง่ายมันมาอีกแล้ว มันมาตลอด โลมิ่งมันมาตลอดครับผม
Some intel.
มาหลอดเราอยู่ offlane ครับ มันเลยทีนี้
My life is 5% luck,
ดิ้นรนกันไปครับผม carry สายโซโล่ครับ
just dominate.
<laughs> ต้องทิ้งป้อมแล้วนะ เพราะว่าจากดูจาก map เนี่ยผมทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีใครมาช่วยเลนผมผมก็ ทิ้งไปนะครับผม ยังไงก็ต้องทิ้ง เพราะว่าถ้าผมอยู่กันก็ตายฟรีครับ เอาแดงเลยเดี๋ยวมันเวท โอ้โห ไอหอกนี่ก็แม่นเหลือเกิน มันมาแล้วเพื่อน มันเอาสุดจริงๆ แล้วทีมเรายังอยู่บนครับผม ไอหอกนี่เดี๋ยว ไม่ไหวละ แย่แล้วฮะ หาตังค์ครับผมหาตังค์ เล่นยากมากเกมนี้ พูดเลยครับว่าเซเลก้าตั้งป้อมนี่ โดนล้วงง่ายมากนะครับ แพทนี้นี่ตัวล้วงเยอะ อ้าวเทนน่าจะพลาดนะ เรียบร้อยครับ ได้มาหนึ่ง มาหลอดเราเข้าไปแล้ว โมเลนรอจับอยู่โอ้โหไม่ถึง <laughs> เฮ้ยมาหลอดมันฆ่า double ได้อยู่ครับ คือเอาจริงเซเลก้าเนี่ยตั้งป้อมเนี่ยอย่างน้อยนะถ้าสมมุติว่า mage เป็นตัวจับหรือว่า roam เป็นตัวชงแบบ บาดัมเป็นแก๊กอย่างเงี้ยเซลิก้าก็จะเล่นง่ายนะครับ อ้าวแล้วนี่เรียบร้อยครับ โดนล่อซื้ออยากจะจับผม <laughs> แต่พอเกมอย่างนี้เนี่ยมันเป็นมาหลอด roam เนี่ยมันก็
Intel.
เอาง่ายครับทีมนี้มันซีซีน้อยนะครับพอเซเลก้าตั้งป้อมเนี่ยฝั่งตรงข้ามมันก็ เดินหนีออกง่ายๆนะครับผม เวลาตั้งป้อมก็ต้องตั้งดีๆนะ เพราะว่าตั้งสุ่มสี่สุ่มห้านี่โดนล้วงมันจะตายนะครับ มาหลอดเราเข้าสุดแล้วครับผมตั้งป้อมในย่าแล้วก็ยิง ยิงไป ยิง ยิง มันเอาสุดจริงๆไอเทนตัวนี้ เอาสุดใช่ไหมเทน เอาสุดด้วยครับผม เกือบแตก <laughs> ไปแล้วฮะกลับบ้าน อีกนิดนึงจะ ได้ของชิ้นที่3นะครับ ฟาร์มไป ตอนนี้ต้องกลับบ้านก่อนนะอิลูเมียไม่น่ามี ulti นะครับเพิ่งใช้ไป warp ได้ ปลอดภัยครับผม เราวาง trap ไปเรื่อยๆครับ คือวาง trap นี่ก็วางให้พยายามคิดว่าเคนมันจะมันล้วงเราทางไหนเราก็วางทางนั้นนะครับ เพราะว่าเวลาเคนเหยียบ trap มันก็จะไม่กล้าเดินมานะครับผม โอเมนอยู่ล่างเฮ้ยอยู่บนพูดผิด ไปเพื่อนโอเมนนี่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ผมยิงมันเข้าอยู่ โอ้โห ไปไหน เอาสุดนะ โอ้โห บัตเตอร์ไฟนายเอาเรื่องจัดๆสลิมจะตาย อิลูเมียเอาผมไอ้เคนมาอีกยิงสู้ไปแล้วครับเอาดีกดท่า2วาง trap เพิ่มเกาะเอาดีครับผม มาแล้วไง มันมาแล้วฮะ <laughs> ผมบอกเลยมีของ3ชิ้นนี่ โคตรแรงครับผม ulti cooldown ก็ค่อนข้างเร็วนะเซเลก้า late game นะครับ ต้นเกมมา cooldown นานนะครับ แต่ late game เนี่ย cooldown แป๊บเดียว ก็มาแล้วนะครับผม ตอนนี้นี่ ขออย่างเดียวขออย่าโดนหอกสลิม ไม่ก็โดน ulti อิลูเมียเน้นๆนี่ก็เจ็บเหมือนกันนะฮะ
Enemy ultimate.
โอเมนเอาไหมโอเมนยิงเข้านะโอเมน ยิงเข้านะครับ ได้จอดก่อนเล็กมาแล้ว รอเลย รอเลยมีมันเดินมาแน่ๆผมว่านะ ไอ้เคนหรือไม่ก็สักตัวแหละ โอ้โหมันเดินอย่าง safe <laughs> ไม่อยู่แล้วฮะ แดงเกิดแดงเกิด มันมาแน่ๆครับ นี่ไง โอ้โหมันเดินกลับเฉยเลย <laughs> ทำไมมันเดิน safe กันจังวะเฮ้ย โอเมนตายครับ ได้อยู่ โอ้โหโดนสับกับ ulti ลูเมียจะแตกครับ ulti อีก2วิมา ทีมเราได้อยู่ ขอตีดูดเลือดก่อนเพื่อน โอ้สลิมมันเอาอยู่นะสลิมมัน double kill นะครับยิงไปดิ ทิ้งป้อมสดไป ไม่สนครับผม cooldown มันสั้นมาก <laughs> ขึ้นบ้านก็ ต้องรอทีมนะฮะ ทีมมันตาย สี่
I'll let my cannons do the talking.
น่าจะได้ป้อมกลาง จบได้เลยเนี่ย มอร์นิ่งมาแล้วด้วย
Time to gather some intel.
เคลียร์ creep ให้ creep เข้า เร็วๆเพื่อน โอ้โห creep มันไม่เข้าสักทีเว้ยเอาแล้วไงมันเกิดแล้ววะนี่ไงฟิกโยไปหนึ่งที เอาดีครับ ก็มาดีครับผมวางแถบก่อน ยังไง เคมันมา อ่ะ มาหลอดช็อกอีกเอาชุลมุนผมยิงนะผมยิงเข้านะผมบอกเลย <laughs> เทนที่ว่าแข็ง เอาดีติด ยิงซอยอีกหนึ่งศพไอ้สลิมจะตายอยู่ สลิมมันรอดวะเฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยคีบมันไม่เข้าป้อมครับ ผมตีไม่ได้ <laughs> เกมนี้อย่างเดือดนะ อ้าวโอเมนอยู่นี่เฉยเลย เรียบร้อยครับ เคนน่าจะมาทางนี้นะเนี่ยวางแถบไว้นะฮะเวลามันเดินแบบ คือเวลาเราวางแถบเราก็เดานะครับว่า คนเล่นเคนเขาจะเดินทางไหนเราก็วางทางนั้นนะครับ
Information is key.
เนี่ยวางอย่างนี้นะครับผม คือเราก็พยายามอยู่ชิดๆไอ้แถบเราไว้นะเพราะว่าเวลาเขาเดินมาเหยียบแถบเราก็เห็นนะครับ โอเคได้ buff แต่ patch นี้นี่ ต่อให้ได้ buff ก็แพ้ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้มี Dark Slayer เหมือน patch เก่าแล้วนะฮะ ก็เกิดมาแล้วเซตเคียวครับผม รอทีมงาน
Come to my turf, and I'll protect you.
เคน หายนะฮะ นี่อยู่นี่อยู่นี่ <laughs> วางแถบได้นะทางเข้าทางออกนะครับคือ
All right.
map patch ใหม่เนี่ยช่องทางในป่ามันแคบนะครับ เวลาเราวางแถบเนี่ยมันเดินเหยียบแน่ๆนะครับผม เนี่ยวางไป โอ้โห ยิงดิสลิมจะแตกเอาดิโอ้โหมันมีฟิกอีกเทน โอ้โหโดนหอก เคนหายนะฮะ ไม่เห็นเคนนะ
An enemy
ผมก็ดูอยู่นะ
defeated.
โอเค เพื่อนเราเข้าได้
You have defeated an enemy.
เรียบร้อยครับ 1ศพ เคนเหยียบแถบแล้วอยู่ล่าง ไม่รู้ละตีบ้านดีกว่าครับ สลิม เอาดินึกว่าจะรอดเหรอ โอ้โหมันเอาผมจนได้ครับมีเคียวมาเพื่อน
An ally has been defeated.
ยิงสู้
Enemy double kill.
ไอมาหลอดเอาทีเพื่อน มันเหลือตัวเดียวตีมัน ตีบ้านมันเพื่อน ตี ตีไป ตี เรียบร้อยครับ เอาจริงเกมนี้เซริก้าเล่นยากนะครับเพราะว่า ด้วยตัวละครฝั่งตรงข้ามมัน เขาเรียกว่าตัวล้วงมันค่อนข้างเยอะนะครับผม แบบซีซีมันหนานะครับฝั่งตรงข้ามก็เกมนี้ก็ถือว่าเซริก้าก็ต้นเกมลำบากมากนะครับเพราะว่าโดนโถมเลนอะไรประมาณนี้นะครับ ได้ MVP มา ส่วน skin ไม่มีเอฟเฟกต์ skill อะไรเลยนะครับผม ก็ตามแบบฉบับของ Valor Pass นะครับ เปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยนะครับผม 11.2 คะแนนคะแนนก็ค่อนข้าง นำเพื่อนอยู่นะในแมตช์นี้นะครับอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ